ตอนนี้กำลังทำพริกเผาผัดเนื้อปูค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ อ่ะเนื้อปูใส่เลยกระจายกระจายนะคะ พริกเผาผัดเนื้อปูนะคะ ปู2 โล เนื้อปูแน่นๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้กำลังทำน้ำพริกเผาผัดเนื้อปูนะคะ ใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะ น้ำพริกเผาผัดเนื้อปูนะ เห็นไหมคะ ปูแน่นๆเลยเห็นไหมคะ เนื้อปู น้ำพริกเผาผัดเนื้อปูนะคะ เห็นไหมคะ น้ำพริกเผาผัดเนื้อปูคลุกข้าวร้อนๆ อร่อยเวอร์วังค่ะ ใครสนใจสั่งมาดามโรสมาได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะนะ น้ำพริกเผาผัดเนื้อปูนะคะ กระปุกละ100 บาทนะคะ น้ำพริกเผาผัดเนื้อปู เนื้อปูแน่นๆเลยนะคะ วันนี้ใส่เนื้อปู2 กิโล เห็นไหมคะ น้ำพริกเผาผัดเนื้อปู ทำเนื้อปูแน่นๆเลยเพื่อนๆค่ะ น้ำพริกเผาผัดเนื้อปูนะคะ ใครสนใจสั่งมาดามโรสมาได้นะคะ นะ น้ำพริกเผาของอาติน้อยนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกตัวใหม่ของติน้อยนะคะ น้ำพริกเผาผัดเนื้อปูนะเพื่อนๆค่ะ เนื้อปูแน่นๆนะคะคลุกข้าวร้อนๆ ปูตอนนี้ก็เต็มที่ใส่ให้เต็มที่เลยนะคะ เนื้อปูใส่ให้เต็มที่เลยเห็นไหมคะ เนื้อปูแน่นๆเลย น้ำพริกเผาผัดเนื้อปูค่ะคลุกข้าวร้อนๆนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ น้ำพริกเผาผัดเนื้อปู เนื้อปูแน่นๆ สั่งมาได้เลยนะคะ กระปุกละ100 บาทนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาดามพร้อมส่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ น้ำพริกเผาอาติน้อยนะคะ น้ำพริกเผาผัดเนื้อปูอาติน้อยค่ะ สั่งมาได้เลยนะคะ มาดามโรสพร้อมส่งค่ะ